วันนี้จะพาเพื่อนๆนั่ง big bus สายเส้นทางสแตนเล่ทัวร์สายนี้จะผ่านวัดเจ้าแม่กวนอิม repluse bay ด้วย เราจะไปขึ้นรถกันที่เซ็นทรัลเฟอร์รี่นะคะ สายที่จะขึ้นคือสาย เอช สาม ขากลับเราจะนั่ง เอช สี่ ถ้าเพื่อนๆพักอยู่แถวจิมซาจุย plan มาตอนเช้าเพื่อนๆก็นั่งเรือข้ามฟากมาลงที่เซ็นทรัลเฟอร์รี่ได้เลย รถเที่ยวแรกจะเริ่มที่ สิบโมงครึ่งนะคะ สามารถซื้อบัตร One Day Trip ผ่านเว็บไซต์ได้ ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ สามารถใช้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็สามารถใช้ได้กับรถ city bus ปกติธรรมดาด้วย ซื้อแบบ One Day Trip ราคานี้จะคุ้มกว่า เพราะว่าแต่ละเที่ยวแต่ละจุดที่เราลงราคาจะประมาณ สี่สิบเก้า เหรียญ ถ้าเราลงหลาย ๆ จุดก็ไม่คุ้มนะ แพงอยู่เหมือนกัน หรือถ้าจะไปแค่จุดเดียวอย่างเจ้าแม่กวนอิมก็สามารถใช้บัตรปลาหมึกซื้อบัตรปลาหมึก บัตรวีซ่า แล้วก็จ่ายสด แต่ก็ต้องเตรียมไปพอดีนะจ่ายสด เพื่อนๆสามารถติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์สีเหลืองๆเมื่อกี้เพื่อโหลดแอปดูเที่ยวรถว่ารถเที่ยวต่อไปที่เราจะขึ้นน่ะมีเมื่อไหร่บ้างอย่างเงี้ยแต่ละจุดแต่ละจุดมันก็จะสะดวกกับเรา plan เวลาในการออกจากจุดนั้นๆนะคะ point ที่ผ่านก็คือจะมี Ocean Park นี่เลย Ocean Park Ocean Park แต่น้ำไม่ได้ลงนะ นั่งผ่านมาดูเฉยๆ <laughs> แล้วก็ point ต่อไปก็จะเป็น repluse bay วัดเจ้าแม่กวนอิม วันนี้ที่มาก็คืออากาศดีไม่ร้อนแดดไม่จัดลมแรง นั่งดูวิวชิลๆไปค่ะ เราก็จะมองเห็นทะเลด้านข้างไปด้วย point ต่อไปก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม repluse bay ลงป้ายนี้เลยค่ะ ตรงข้ามก็จะเป็นตึกใหญ่ ๆ ตึกนี้แล้วเพื่อนก็ลงได้เลย ทางลงไปเจ้าแม่กวนอิมจะไม่ไกลจากป้ายรถเมล์อะค่ะ จะอยู่แถวนี้แหละ บนรถบัสจะมีจอบอกนะคะว่าอีกกี่นาทีจะถึงป้ายไหนแล้ว ถ้าเพื่อนๆจะลงป้ายนั้นๆ ก็สามารถกดออดไว้ล่วงหน้าเลยว่าจะป้ายถัดไปจะลง แต่วันนี้นาไม่ได้พาลงไปเดินที่ repluse bay นะคะ จะมาพามาเดินที่สแตนเล่ป้ายสุดท้ายแล้วก็เดินข้ามถนนมา แถวนี้จะเป็นย่านเหมือนคล้ายๆที่ต่างชาติอยู่เยอะ ฝรั่งอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตลาดเหมือนเดินของนักท่องเที่ยวอะจะเป็นของที่ระลึกของฝากอะไรประมาณนี้ค่ะ เดินข้ามถนนมาแล้วท่านเพื่อนจะเข้าห้องน้ำนะคะ ตึกข้างหน้านี้มีห้องน้ำสามารถเข้าได้เลยด้านขวามือนี้ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง แถวนี้ก็ถ่ายรูปได้นะ มีสถานที่ให้เดินเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปดูพระอาทิตย์ตก ส่วนมากก็จะเป็นร้านของที่ระลึกของฝาก ก็จะเป็นเนี่ยเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวอะ อันนี้เป็นป้ายคำมงคลภาษาจีน แล้วก็พวกตราประทับงานฝีมือ โปสการ์ด อันนี้ภาพวาด ร้านภาพวาดก็เยอะนะ จะเป็นงาน art จุดถ่ายรูป